เอนโดคือตัวสำรองกราเฟนแบร์กคือตัวจริงไอ้ครั้นที่จะไปแย่งแดนบนมันก็ยากครับแมคคาลิสเตอร์นั่นคือ masterpiece อยู่แล้วแดนบนนอกจากมีโซโบสไลแล้วยังมีเคอร์ติสโจนอีกที่คอยหมุนเวียนแย่งตำแหน่งกันเพราะฉะนั้นเอนโดแทบจะแบบไม่มีโอกาสในการลงเล่นหรือเกือบจะถูกลืมไปแล้วด้วยซ้ำ เขาคือนักเตะที่เก่งกาจในเรื่องการอ่านจังหวะฟุตบอลมีไหวพริบในการป้องกันที่ยอดเยี่ยมทำงานหนักให้กับเราได้อย่างมีอิสระมากมายหลายเรื่องตลอดทั้งเกมเหนือสิ่งอื่นใดครับเขาพัฒนาขึ้นทุกวัน การมีเขาอยู่ในทีมเนี่ยนับเป็นประโยชน์อย่างมาก พอเห็นเอนโดยืนข้างสนามเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็อุ่นใจขึ้นมาแบบระดับหนึ่งแล้วว่าเอาล่ะโอเคช่วงเวลาของการปิดเกมเกิดขึ้นแล้วและเราจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้แน่ๆ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับเมน แสตนด์ Thailand ของเราเหมือนเดิมนะครับณเวลานี้นะครับการเดินเครื่องเข้าสู่ความสำเร็จของ Liverpool ก็ยังขับเคลื่อนไปอย่างมีมาตรฐานครับแต่หนึ่งในจุดสังเกตที่แฟนๆ Liverpool เริ่มพูดถึงในวงกว้างก็คือนักเตะคนหนึ่งครับที่ลงมาในช่วงท้ายเกมแล้วก็สามารถรักษาผลสกอร์เอาไว้ได้จนกระทั่งถูกเรียกว่าเฮ้ยนี่มันตัวปิดเกมนี่หว่าใช่ครับวัตรุเอนโดนั่นเองครับกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นที่กำลังกลายเป็นหนึ่งในขวัญใจของแฟนบอล Liverpool ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสในการลงเล่นเพียงแค่สัก 15 นาทีสุดท้ายแต่มันเหมือนเป็นเครื่องหมายการค้าครับในยุคของอาร์เน่อ สล็อตที่เมื่อเอนโดลงมาเมื่อไหร่แล้วก็ Liverpool แทบจะปิดเกมทันทีและคว้าชัยชนะได้อย่างตามเป้าหมายวันนี้พามาคุยเรื่องนี้กันหน่อยครับกับการเริ่มต้นมาสู่ Liverpool วิถีการต่อสู้แบบฉบับซามูไรญี่ปุ่นและสุดท้ายสามารถชนะใจทุกคนได้ครับโดยวลีดังของเขานั่นแหละครับเอนโด Endgame ครับแต่ก่อนที่จะลุยนะครับฝากแจ้งข่าวใหญ่กันหน่อยแล้วกันครับเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้นะครับในศึกคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศนะครับ Liverpool เจอกับนิวคาสเซิลซึ่งมีงานใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นที่พัทยาใต้ชลบุรีนะครับเครื่องดื่มคาราบาวและเครื่องดื่มตะวันแดงนะครับร่วมมือกับทาง Main Stand ของเรานะครับนัดรวมตัวแฟนบอลนะครับทั้ง Liverpool และนิวคาสเซิลครับในการชิงถ้วยแรกของฤดูกาลนะครับในงานเชียร์บอลเชียร์บาวบิ๊กแมตช์คาราบาวคัพไฟนอล 2025 ครับหงแดงพบกับสาลิกาดงในวันอาทิตย์นี้นะครับ 16 มีนาคมนะครับที่ร้านนิวออสการ์พัทยาใต้ครับถือว่าเป็นงานครั้งแรกนะครับที่คาราบาวกับ Main Stand ของเรานั้นจับมือกันลุยภาคตะวันออกครับแน่นอนครับงานนี้ผมไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะไปพูดคุยเจอพบปะผู้คนแฟนบอลทุกๆคนนะครับใครอยากจะมาเจอกันเรียนเชิญได้เลยครับนอกจากผมแล้วจ่าเม้งไปด้วยนะครับใครที่อยากจะฟังแบบเลาะหน่อไม้แบบไม่เสียบทเพลงแบบสดๆนะครับเดี๋ยวจ่าเม้งจัดให้นะครับไล่ไปถึง ยังมีแขกรับเชิญอื่นๆครับอย่างเช่นพี่ปองก็ไปนะครับคุณสมปองนครไทยสงฆ์นะครับซึ่งตอนนี้นี่กลายเป็นอินฟูสายฟุตบอลไปแล้วนะครับก็คงได้สนุกสนานครับกับพี่ปองแน่ๆครับพร้อมกับ พิธีกรและนักพากย์ของเรานะครับที่จะไปร่วมสร้างสีสันในแมตช์นี้นะครับนั่นคือน้องต้นร่างทองครับแล้วก็แม็กคอกแคกนะครับสองคนนี้การันตีความสนุกความฮาความมันแน่นอนนะครับเรียนเชิญเลยนะครับแฟนๆ Liverpool แฟนๆนิวคาสเซิลนะครับโดยเฉพาะ ท้องที่ชลบุรีนะครับพัทยาบางแสนศรีราชาสัตหีบหรือพื้นที่ใกล้เคียงครับระยองจันทบุรีตราดมาได้หมดเลยนะครับรวมพลกันที่ร้าน New Oscar พัทยาใต้นะครับสามารถลงทะเบียนเข้างานนะครับสแกน QR Code ด้านล่างตรงหน้าจอนี้ได้เลยนะครับงานเริ่มตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับสนุกสนานเฮฮาพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองแน่นอนครับรับประกันเลยครับรีบๆจองนะครับย้ำว่าที่นั่งมีจำกัดมากๆครับใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับเชียร์บอลเชียร์บาวเชียร์ได้สุดต้องเชียร์กับคาราบาวนะครับและไม่ว่าจะเชียร์ทีมไหนดูบอลเมื่อไหร่นะครับก็สามารถจัดเต็มได้กับเครื่องดื่มคาราบาวเย็นๆฟองนุ่มๆได้ทุกแมตช์นะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับถ้ามีเครื่องดื่มคาราบาวและเครื่องดื่มตะวันแดงแบบเย็นๆนะครับโอเคครับมาที่ Endo Endgame กันหน่อยนะครับผมว่าเราเริ่มกันง่ายๆว่าวาบแรกก่อนครับในวันที่ เรารู้ว่า Liverpool นั้นเซ็นสัญญากับวาตารุเอนโดครับจากสตุตการ์ดความรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างผมว่ามันอาจจะมีหลากหลายนะฮะเรารู้ครับว่านักเตะญี่ปุ่นที่ไปประสบความสำเร็จในลีกของยุโรปโดยเฉพาะลีกท็อปของยุโรปเนี่ยนะครับมันมี DNA ของความเป็นนักสู้อยู่แล้วพละกำลังระเบียบวินัยทัศนคติเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เรารับทราบกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบถ้าคุยกันแบบภาษาง่ายๆก็คือเอ๊ะมันดูเบาเกินไปหรือเปล่ากับชื่อชั้นอย่างเอนโดแล้วจะต้องมาแบกรับภาระในการเล่นให้กับสโมสรอย่าง Liverpool ซึ่งเคยมีกลุ่มกองกลางในระดับท็อปอย่างแบบฟาบินโยจอร์แดนเฮนเดอร์สันจินี่วานาดุมอะไรประมาณนั้นมันจะสามารถทดแทนกันได้จริงๆหรือเปล่าเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันคือคำถามที่แฟนๆ Liverpool นั้นพยายามคิดขึ้นมาแต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นแหละครับว่าช่วงแรกๆมันอาจจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์เยอะหน่อยแต่เมื่ออยู่ในมือของเยนคล็อปนะฮะคล็อปเป็นหนึ่งในกุนซือที่คัดสรรบุคลากรหรือเลือกตัวของนักเตะเนี่ยผมว่าเกิน 80-90% ครับที่เราสามารถพูดได้ว่าสอบผ่านผมจำได้เลยครับว่ามันมีคลิปวิดีโอในการเปิดตัววันแรกอะที่เอนโดมาที่สโมสรนะครับแล้วก็เจอคล็อปคำหนึ่งที่คล็อปพูดกับเอนโดก็คือแน่นอนครับมันดีใจภาคภูมิใจที่ได้คุณมาอยู่ในทีมแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยประมาณว่าเราต้องการทุกอย่างในตัวของคุณเราต้องการพละกำลังของคุณเราต้องการขาของคุณเราต้องการมันสมองของคุณเราต้องการหัวจิตหัวใจของคุณเราต้องการทุกอย่างในตัวของคุณมันบ่งบอกถึงการให้ความสำคัญแหละครับต่อให้สิ่งแวดล้อมสื่อมวลชนผู้สถานกรณีต่างๆอาจจะตั้งคำถามว่า เอ็นโดชื่อชั้นเบาไปหรือเปล่า แต่เมื่ออยู่ในมือของคล็อปแล้วก็เขาก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ด้วยวิธีการขับเคลื่อนด้วยพลังงานสไตล์แบบ Gegenpressing ของเยนคล็อปนั่นแหละครับเราจึงเห็นส่วนใหญ่ครับที่เอนโดลงมาแล้ววิ่งไล่ล่าเล่นเกมรับปะทะดุดันไม่มียอมแพ้แล้วก็ใส่กันแบบเกิน 100% อยู่ทุกๆนัดผ่านไประยะหนึ่งครับทุกคนก็เริ่มเอนอ่อนและเริ่มรู้สึกยอมรับในตัวของเขาเช่นเดียวกับเยนคล็อปที่รู้สึกแบบประทับใจมากๆนะฮะคล็อปเคยชื่นชมบอกว่ามั่นใจเลยครับว่าเมื่อสัญญาฉบับแรกของเขาจะหมดลงภายใน4ปีข้างหน้าเนี่ยเอนโดจะได้รับต่อสัญญาระยะยาวกับ Liverpool แน่นอนต่อให้ถึงตอนนั้นเนี่ยเขาจะอายุ31แล้วก็ตามแต่ร่างกายของเขาเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แบบนั้นเขาคือนักเตะที่เก่งกาจในเรื่องการอ่านจังหวะฟุตบอลมีไหวพริบในการป้องกันที่ยอดเยี่ยมทำงานหนักให้กับเราได้อย่างมีอิสระมากมายหลายเรื่องตลอดทั้งเกมเหนือสิ่งอื่นใดครับเขาพัฒนาขึ้นทุกวัน การมีเขาอยู่ในทีมเนี่ยนับเป็นประโยชน์อย่างมาก และถ้าวัดที่ผลงานนะครับจากซีซั่นที่แล้วนะครับเอนโดลงเล่นในเกมลีกไป29เกมรับหน้าที่ทำลายเกมคู่ต่อสู้เล่นเกมรับปะทะดุดันแล้วสถิติต่างๆนะครับมันบ่งบอกเลยครับว่าเขาคือเบอร์หนึ่งในกองกลางตัวรับของ Liverpool เขา tackle คู่แข่งมากเป็นอันดับหนึ่งครับ58ครั้งตัดบอลสำเร็จ20ครั้งเก็บตกบอลจังหวะ2ได้108ครั้งดวลเดียวครับชนะคู่ต่อสู้เนี่ย114ครั้งหนึ่งในเกมที่หลายๆคนจดจำได้นะครับซีซั่นที่แล้วก็คือนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับที่เจอเชลซีนั่นแหละครับฟานไดค์โหม่งประตูชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษเอนโดเล่นเกมนั้นเนี่ยเต็ม120นาทีนะครับประคับประคองกลุ่มบรรดาแบบเด็กๆดาวรุ่งหลายคนมากที่ขนาบข้างเขาในเกมนั้นนะครับถ้าใครย้อนกลับไปดูช่วงท้ายๆเนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้นักเตะหลายคนเนี่ยแทบจะแบบชันเข่ากันแล้วถอนหายใจกันแล้วมันแทบจะรีดเหงื่อหยดสุดท้ายแล้วนะครับแต่หันไปดูเอนโดครับท้ายเกมเนี่ยเอนโดยังวิ่งไล่แบบปะทะเข้าแย่งไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในแมตช์ที่ masterpiece ของวาตารุเอนโดได้เลยครับจนกระทั่งการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นอย่างที่เราทราบครับว่าคล็อปอำลาทีมไปแล้วเข้าสู่ยุคใหม่ก็คืออาร์เน่อ สล็อตแน่นอนครับว่าถ้าพูดกันในเรื่องของแท็กติกเรื่องของศาสตร์ฟุตบอลเนี่ยการยืนตำแหน่งตรงกลางเนี่ย3คนเนี่ยในยุคของคล็อปและในยุคของสล็อตมันมีความยืดหยุ่นเกิดขึ้นครับถ้าเรานึกภาพในยุคของเยนคล็อปนะครับ ยืนเป็นสามเหลี่ยมหัวคว่ำเบอร์6มิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยนะฮะ ปักหลักเลยแล้วมีเบอร์8ขนาบข้างใช้พลังไดนาโม box to box วิ่งขึ้นลงต่างๆแต่ในยุคของสล็อตเนี่ยบทบาทหน้าที่มันจะดูชัดเจนขึ้นมีทั้งเบอร์6เบอร์8เบอร์10เบอร์6ก็คือเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนั่นแหละครับปกติเบอร์8ถ้าเรานึกภาพก็คืออเล็กซิสแม็กคาลิสเตอร์ครับที่คอยคุมจังหวะให้มันนิ่งให้มันเสถียรและก็ใช้พลังงานด้านบนคือโดมินิกซูโบสไลครับที่รับหน้าที่เป็นเหมือนกองกลางตัวรุกเบอร์10นั่นแหละครับแต่ใช้แบบจังหวะวิธีการไล่ล่าการ pressing วิ่งบีบขึ้นลงต่างๆนานาเหมือนจะเป็นแบบกองหน้าตัวต่ำด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นถ้าเรามองถึงตรงนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นกับความแตกต่างของมิดฟิลด์ตัวรับนั่นแหละครับนั่นหมายความว่าในยุคของสล็อตเนี่ยมิดฟิลด์ตัวรับอาจจะต้องรับผิดชอบทุกแง่มุมมากกว่าในยุคของเยนคล็อปเพราะยุคของคล็อปเนี่ยอย่างน้อยจะมีเบอร์8 2คนที่คอยขนาบข้างใช่ไหมครับแต่ในยุคของสล็อตเนี่ยเบอร์6จะค่อนข้างโดดเดี่ยวหน่อยแล้วก็มี เบอร์ 8 อย่างแมคคาลิสเตอร์เนี่ยถอยลงมาเชื่อม ส่วนด้านบนโซโบเนี่ย ยืนห่างเลยครับซึ่งสุดท้ายแล้วบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับในยุคของชล็อตเนี่ยกลายเป็นการแจ้งเกิดเป็นการค้นพบอย่างยิ่งใหญ่ครับนั่นคือฟอร์มการเล่นของไบรอัน กราเฟนแบร์กอันนี้เราก็ต้องยอมรับครับว่ามันเหนือความคาดหมายจริงๆครับความเป็นเบอร์ 6 ของกราเฟนแบร์กอาจจะไม่ใช่ถึงขั้นว่าเป็น hard man ปะทะดุดันอะไรขนาดนั้นแต่มันเพิ่มเติมด้วย skill ทักษะการเอาตัวรอดการพลิกเกมการเลี้ยงกินตัวนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลจะได้เปรียบครับเวลาเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกโดยมีมิดฟิลด์ตัวรับอย่างกราเฟนแบร์กเป็นตัวขับเคลื่อนซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจอะไรครับด้วยผลงานขนาดนี้มันจึงทำให้กราเฟนแบร์กนั้นยึดตำแหน่งตัวจริงอย่างถาวรซึ่งพอหันกลับมามองที่เอนโดคำตอบมันก็ชัดเจนครับว่าเขาคือตัวสำรองครับถ้าใครจำมันได้นะครับในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยมันมีกระแสข่าวเยอะแยะมากมายครับว่าเอนโดอาจจะเป็นหนึ่งในคนแรกๆครับที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมระยะยาวของอาร์เน่อ สล็อตและถ้าหากเปิดตลาดในช่วงฤดูหนาวมีข้อเสนอที่น่าสนใจบางทีลิเวอร์พูลอาจจะพิจารณากระแสมันเป็นแบบนั้นเพราะผลงานที่มันออกมามันเป็นแบบนั้นครับเอนโดคือตัวสำรองกราเฟนแบร์กคือตัวจริงไอ้ครั้นที่จะไปแย่งแดนบนมันก็ยากครับแมคคาลิสเตอร์นั่นคือ masterpiece อยู่แล้วแดนบนนอกจากมีโซโบสไลแล้วยังมีเคอร์ติสโจนอีกที่คอยหมุนเวียนแย่งตำแหน่งกันเพราะฉะนั้นเอนโดแทบจะแบบไม่มีโอกาสในการลงเล่นหรือเกือบจะถูกลืมไปแล้วด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าหนึ่งฤดูกาลเนี่ยการแข่งขันมันเข้มข้นและยาวนานมากๆครับเพราะฉะนั้นความอดทนเพื่อรอคอยโอกาสแต่ว่าต้องมีความพร้อมอยู่ในตัวอันนั้นแหละครับคือคุณสมบัติที่โค้ชทุกคนอยากจะเห็นจากตัวของนักเตะแล้ววาตารุเอนโดก็ค่อยๆแสดงให้อาร์เน่อ สล็อตได้เห็นครับกุนซือชาวดัตช์มักจะพูดถึงความประทับใจตรงนี้อยู่เรื่อยๆนะครับว่าเอนโดเนี่ยทำให้เห็นเลยครับไม่ว่าจะเป็นในห้องแต่งตัวสนามฝึกซ้อมหรือแม้กระทั่งวิธีการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ที่มันดูเรียบง่ายตามแบบฉบับมืออาชีพจริงๆโฟกัสสมาธิระเบียบวินัยอยู่ในเรื่องของฟุตบอลแบบ 100% ชล็อตบอกว่านักเตะแบบนี้หาได้ไม่ง่ายครับซึ่งเขาก็เริ่มรู้แล้วครับว่านี่คืออะไหล่ชั้นดีครับที่คุณขาดไม่ได้โดยเฉพาะในช่วงการแข่งขันที่มันเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆไอ้ตรงนี้มันน่าสนใจนะครับเพราะต่อให้เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยโค้ชอาจจะแบบพึงพอใจแล้วกับการที่มีนักเตะอะไหล่ชั้นยอดเนี่ยอยู่ในทีมแบบนี้แต่ถ้าในมุมมองของนักเตะแล้วก็บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าฉันก็ไม่อยากจะอยู่เพื่อรอคอยโอกาสหรือจะเป็นตัวสำรองถ้ามีข้อเสนอที่ดีกว่าฉันก็พร้อมจะย้ายแต่สำหรับเอนโดไม่ได้เป็นแบบนั้นครับไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆพร้อมที่จะต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งกลับมาให้ได้และนี่คือวิถีของนักสู้นักรบซามูไรนั่นแหละครับไม่มียอมแพ้ไม่มีย่อท้อก้มหน้าก้มตาทำงานหนักอย่างต่อเนื่องและเมื่อโอกาสมาเขาพร้อมที่จะคว้ามันแนบอกและโชว์ให้เห็นครับว่าสิ่งที่เขามีอยู่ในตัวเนี่ยมันมีประโยชน์สำหรับทีมจริงๆซึ่งครั้งหนึ่งครับชล็อตเคยพูดสั้นๆบอกว่าวาตารุเอนโดเนี่ยแหละครับจะเป็นคนสำคัญของเราในระหว่างฤดูกาลและก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับลิเวอร์พูลเดินเครื่องไล่ล่าชัยชนะเก็บแต้มอย่างเมามันมากๆแต่แท็กติกของอาร์เน่อ สล็อตเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นมากกว่าในยุคของเยนคล็อป จังหวะจะโคนหรือการเล่นเน้นเพื่อความปลอดภัยในช่วงเวลาที่มันถูกต้อง อาจจะไม่ใช่ถึงขั้นว่าโอ้โหตะบี้ตะบันวิ่งไล่ล่าตลอดทั้งเกม มีผ่อนหนักผ่อนเบา และมันก็เริ่มมีพื้นที่ในช่วงเวลาที่มันถูกต้องของวาตารุเอนโดเกิดขึ้น นั่นก็คือราวๆสัก 15 นาทีสุดท้าย 20 นาทีสุดท้าย มันก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าในช่วงหลังๆเนี่ยเมื่อวาตารุเอนโดลุกขึ้นมายืนข้างสนาม พร้อมจะเปลี่ยนตัวลงไปในช่วงท้ายเกม เสียงปรบมือดังลั่นทั้งแอนฟิลด์ครับ เพราะทุกคนรู้ครับว่า เมื่อเอนโดลงมาโอกาสที่จะคว้าชัยชนะมันมีสูงแล้วครับ นี่คือตัวปิดเกมอย่างมืออาชีพ และทำงาน อย่างมีระเบียบวินัย ถ้าย้อนกลับไปนะครับ ภาพจำของเรามันอาจจะเกิดขึ้นในเกมที่เจอเซาแธมป์ตันครับ ในเกมคาราบาวคัพเนี่ยแหละครับ นัดนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลมีการหมุนเวียนนักเตะเยอะพอสมควรครับ และเอนโดเนี่ยถอยลงมายืนเซนเตอร์ฮาล์ฟด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นตำแหน่งที่แปลกใหม่สำหรับเขาครับ ตั้งแต่เล่นที่ญี่ปุ่น ย้ายมาเบลเยียม ย้ายไปที่เยอรมนี ช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็เติบโตด้วยการเป็นนักเตะตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟนี่แหละครับ เหมือนกับว่าเป็นการโชว์ผลงานในเรื่องของเกมรับแบบเน้นๆเลยครับว่าเขาทำได้ ต่อให้รูปร่างอาจจะมีมุมที่เสียเปรียบอยู่บ้างครับ แต่มันก็ทดแทนด้วยเรื่องอย่างอื่น อย่างที่ชล็อตบอกไว้ อ่านเกมดี หาจังหวะการปะทะดี แม้กระทั่งลูกสปริงข้อเท้าในการเล่นลูกโหม่ง ก็ถือว่าทำได้ไม่แพ้ใคร จบจากเกมที่เจอเซาแธมป์ตันนะครับ ชล็อตชมบอกว่า ถ้าถามในเกมนี้ว่าชื่นชมใครเป็นพิเศษ ต้องยกให้กับวาตารุเอนโดครับ เพราะในตำแหน่งที่มันแตกต่าง แต่เขาก็ยังเล่นได้ดีในสถานการณ์แบบนี้ นั่นแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพมากแค่ไหน แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเขามีสภาพจิตใจและ character ส่วนตัวที่ยอดเยี่ยมมากๆ นั่นคือจุดที่ชล็อตชื่นชมครับ ไล่ไปถึงเรื่องการชื่นชมของความเป็นมืออาชีพครับ การต่อสู้เพื่อโอกาสลงเล่นแบบไม่มีปริปากบ่น จะให้เล่นกี่นาทีก็พร้อมจะทำงานอย่างสุดความสามารถ เอนโดพร้อมเหมือนจะเป็นแบบตัวอุดรอยรั่วในทุกจุดของสนาม ในช่วงเวลาที่ทีมนั้น ต้องมีสมาธิในการเล่นเกมรับ รับคำสั่งอะไรมา brief อะไรมา ประกบคนไหนเล่นหนักคนไหนปะทะอย่างไร ทำได้หมดครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราเริ่มได้ยินเสียงชื่นชม เยอะขึ้นเรื่อยๆอาร์เน่อ สล็อตก็บอกครับว่าเอาเข้าจริงเนี่ยแทบไม่มีจังหวะที่ต้องแบบเรียก เอนโดเข้ามาเคลียร์หรือปรับความเข้าใจอะไรเลยด้วยซ้ำเพราะสำหรับเขาเนี่ยนี่คือนักเตะที่พร้อมอยู่แล้วครับ จะให้เล่นตรงไหนก็ได้ ซึ่งเขาก็แบบแอบทึ่งนะครับว่าในฐานะของการเป็นนักฟุตบอลปกติธรรมดาเนี่ยการที่มีทัศนคติแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะหากันได้ง่ายๆครับเขาทำให้ผมรู้ว่าต่อให้จะส่งเขาเล่นตรงไหนเขาก็ทุ่มเทสุดตัวเสมอและเขาคือนักเตะคนสำคัญของเราอย่างแท้จริงยิ่งเข้าใกล้ท้ายซีซั่นแบบนี้ภาพมันก็ยิ่งชัดขึ้นครับหลายต่อหลายครั้งครับที่เอนโดนั้นถูกส่งลงมาในช่วง15นาทีสุดท้าย20นาทีสุดท้ายแล้วทำให้ทีมนั้นสามารถรักษาสกอร์ไว้ได้คว้าชัยชนะได้แทบจะไม่เสียประตูด้วยซ้ำครับหลังจากที่เขาถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงเวลาเข้มข้นตรงนั้นพูดง่ายๆคือถ้าถามในมุมของแฟนบอลนะครับพอเห็นเอนโดยืนข้างสนามเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็อุ่นใจขึ้นมาแบบระดับหนึ่งแล้วว่าเอาล่ะโอเคช่วงเวลาของการปิดเกมเกิดขึ้นแล้วและเราจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้แน่ๆเมื่อมีวาตารุเอนโดอยู่ในสนามมันเป็นแบบนั้นเลยครับมันเป็นความรู้สึกที่ ปลอดภัยเมื่อเห็นใครสักคนหนึ่งพร้อมจะรับหน้าที่ทำทุกอย่างครับเพื่อให้ทีมนั้นบรรลุเป้าหมายต่อให้บทบาทของเขาอะนะครับถ้าเราคุยง่ายมันอาจจะเป็นแบบลูกหาบคนหนึ่งนักเตะที่ทำงานสกปรก dirty job ต่างๆทำงานสกปรกคือหมายความว่าพยายามตัดเกมเล่นเกมรับต่างๆนานาสะบักสะบอมเสื้อผ้าเลอะเทอะนู่นนี่นั่นต่างๆแต่นั่นแหละครับต่อให้คุณเป็นยอดทีมขนาดไหนมีนักเตะระดับ top class ระดับพรสวรรค์สูงซูเปอร์สตาร์ขนาดไหนก็ตามแต่ความสมดุลภายในทีมมันต้องมีนักเตะแบบนี้ครับซึ่งผมเชื่อว่าถึงเวลาตรงนี้คำถามจากวันแรกที่เขาย้ายเข้ามาครับเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยผมว่าคงไม่มีใคร สงสัยกันแล้วครับว่าเขาดีพอในการเล่นให้กับ Liverpool จริงๆหรือเปล่าระยะเวลาผ่านมาปีกว่าๆตรงนี้นะครับมันเป็นบทพิสูจน์อีกครั้งครับว่าถ้าคุณมีความเป็นมืออาชีพและโฟกัสในเนื้องานของคุณจริงๆโดยแบกรับความอดทนแบกรับการรอคอยโอกาสทำงานหนักแบบไม่มีปริปากบ่นวันหนึ่งครับมันก็ต้องมีคนเห็นแง่มุมความดีตรงนี้และเมื่อถึงวันนั้นคุณต้องรับกับโอกาสให้ได้และจัดการทำให้มันดีที่สุด เมื่อเอนโดลงมาทุกอย่างก็ end game ครับเอามาฝากทุกคนนะครับถือว่าเป็นการโหมโรงก่อนแล้วกันครับก่อนที่จะลุยในศึกคาราบาวครับนัดชิงชนะเลิศนะครับผมว่าวาตารุ เอนโดอาจจะเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญครับในการไล่ล่าเกียรติยศครั้งนี้ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับว่าจะไปเชียร์ ในเกมคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศที่ไหนกันดีนะครับช่วงท้ายย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งชลบุรีนะครับเพราะว่ามีงานใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นครับเครื่องดื่มคาราบาวและเครื่องดื่มตะวันแดงนะครับร่วมมือกับทาง Main Stand ของเรานะครับนัดรวมตัวแฟนบอลครั้งยิ่งใหญ่ครับในการชิงแชมป์ถ้วยแรกของฤดูกาลกับงานเชียร์บอลเชียร์บาวบิ๊กแมตช์คาราบาวคัพไฟนอล 2025 ครับ Liverpool เจอกับนิวคาสเซิลวันอาทิตย์นี้นะครับ 16 มีนาคมครับที่ร้าน New Oscar พัทยาใต้ครับนี่ถือว่าเป็นงานครั้งแรกเลยนะครับที่คาราบาวจับมือกับ Main Stand แล้วออกตะลุยภาคตะวันออกของเราแน่นอนครับในงานนั้นรวมตัวกันมาเชียร์ทีมรักผมไปด้วยแน่ๆครับได้เจอกันแน่นอนครับได้เสวนาพูดคุยในเรื่องของเกมนี้แน่ๆนะครับแล้วก็พกพี่ๆน้องๆไปด้วยครับจ่าเม้งไปแน่นอนครับใครอยากเจอตัวจริงเสียงจริงแบบเลาะหน่อไม้แบบสดๆแบบไม่เสียบทเพลงแบบสดๆเดี๋ยวจ่าเม้งจัดให้นะครับแล้วก็ยังมีพี่ปองมาด้วยนะครับคุณสมปองนครไทยสงฆ์นะครับ ช่วงนี้เนี่ยโอ้โหไปสนามไหนนี่ก็ได้รับเสียงฮือฮาตลอดเวลานะครับใครอยากเจอพี่ปองก็มางานนี้ได้ครับพร้อมกับพิธีกรแล้วก็นักพากย์ของเราครับที่รับประกันเลยครับหูคู่หาความสนุกมาเต็มร้อยแน่นอนครับน้องต้นร่างทองนะครับแล้วก็น้องแม็กคอกแคกนะครับเจอกันได้นะครับที่ร้าน New Oscar พัทยาใต้นะครับเรียนเชิญทุกๆคนเลยนะครับโดยเฉพาะ ภาคพื้นชลบุรีเนี่ยฮะพัทยาบางแสนศรีราชาสัตหีบไล่เลียงไปถึงแบบ ระแวกใกล้เคียงก็ได้ครับระยองจันทบุรีตราดถ้ายังไม่รู้จะไปเชียร์ที่ไหนรวมตัวกันมาครับรีบเลยครับแล้วก็จับจองที่นั่งกันได้นะครับโดยสแกน QR Code ตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับย้ำว่าที่นั่งค่อนข้างจำกัดนะครับรีบมานะครับรีบมารวมตัวกันนะครับในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพไฟนอล 2025 สแกน QR Code ตรงหน้าจอตรงนี้เลยครับ แล้วเจอกันที่ New Oscar พัทยาใต้นะครับ เชียร์บอลเชียร์บาวเชียร์ได้สุดต้องเชียร์กับคาราบาวครับ และไม่ว่าจะเชียร์ทีมไหน ดูบอลเมื่อไหร่ ก็จัดเต็มกันได้นะครับ กับเครื่องดื่มคาราบาวเย็นๆฟองนุ่มๆ ได้ทุกแมตช์ครับ รับรองนะครับว่าสนุกได้สุดแน่นอนครับ ถ้าเครื่องมีเครื่องดื่มคาราบาวและเครื่องดื่มตะวันแดงแบบเย็นๆนะครับ เจอกันนะครับวันอาทิตย์นี้ครับ 16 มีนาคมครับที่ร้าน New Oscar พัทยาใต้นะครับ งานเริ่มตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ สวัสดีครับ